สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงคมคนอุบลครับพี่น้องครับ มื้อนี้เดินทางจากอำเภอเซกานะครับ ก็สิไปเมืองอุบล พยายามพี่ยามน้องครับ ยามพ่อยามแม่นะครับ เมื่อบ่ได้เมือหลายเดือนแล้วนะครับ มาทางสกลนครครับ พอดีสิมาแวะน้องสาวครับ น้องสาวตุลาชาแนลครับ ตุลาชาแนลนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นนั่งถ่าอยู่ทางอเมซอนนะครับเนาะ อเมซอนนาแกครับพี่น้องนะครับ เพิ่นไปหาเพิ่น เพิ่นถ่าเนี่ยข้างใน สวัสดีครับ นี่ครับ น้องตุลาชาแนล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิไปอุบลครับ ก็เลยมาเยี่ยมมายามถามข่าว มารับลุงคมครับเนี่ย
ค่ะ ต้อนรับค่ะ เลี้ยงกาแฟเย็นๆ
ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก หลังจากกินกาแฟแล้วก็สิขออนุญาตกันเมืออุบลนะครับ ไปทางมุกดาหาร เส้นทางออกทางอำนาจครับ อันสิไปไสต่อก่อน หลังจากกินกาแฟ
อ๋อ ว่าสิไปถ่ายมะกอหิน มะกอหนามค่ะ อยู่เขานั่นแหละค่ะ นัดกับคณะไว้ ช่องตุลาชาแนลค่ะ
ครับ ครับ ฝากด้วยครับเด้อ
ฝากช่อง
FC ลุงคมฝากช่องเนาะ ตุลาชาแนลเนาะ ครับ ครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเด้อ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นมาครับพี่น้อง เป็นช่องใหม่ครับ ฝาก ฝากครับ ฝาก ครับพี่น้องครับ หลังจากลุงคมคนเมืองอุบลนะครับ ได้จอดกินข้าวอยู่มุกดาหารนะครับ ก็เดินทางมาฮอดอุบลแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เบิ่งให้ชมบรรยากาศ บรรยากาศนะครับ กลางเมืองอุบลครับ วันเสาร์ ซึ่งเป็นวันหยุด รถก็ยังหนา ยังหนาแน่นนะครับ ตระการตาคือเก่าครับพี่น้อง นี่รถแล่นไปเมืองใจกลางนะครับ ใจกลางเมืองนะครับ ตอนนี้สิเข้าสู่ทุ่งศรีเมืองนะครับเด้อ จุดแรกสิเข้าสู่ทุ่งศรีเมือง แล้วก็สิผ่านไปทางสะพานเสรีประชาธิปไตยครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็สิไปเบิ่งบรรยากาศย้อนอดีตนะครับ อดีตเกี่ยวกับโรงเรียนที่ลุงคมได้เรียนนะครับเนาะ เป็นโรงเรียนบ้านปากห้วยวังนองนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนปทุมพิทยาคมนะครับเด้อ นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่กลางเมืองครับ ชมไปเลยครับ ชมบรรยากาศรถในเมืองอุบลครับ หนาแน่นคือเก่าครับวันนี้ เป็นวันหยุดนะครับเนาะ วันเสาร์ แต่ว่าบรรยากาศก็ โอ้ คักอยู่ครับ คึดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยครับพี่น้อง นั่งรถเมล์สาย 4 เที่ยวโรงเรียนครับพี่น้อง วันนี้ลุงคมก็มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับ เยี่ยมบ้าน เยี่ยมเมืองอุบล เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ ตรงที่เมืองครับ ครับตอนนี้ลุงคมก็ หลังจากผ่านมาในเมืองนะครับมาแวะนะครับมาแวะธงสีเมืองครับ ธงสีเมือง ในใจกลางเมืองอุบลนะครับ มาเบิ่งต้นเทียนจำลองครับพี่น้องต้นมึงแง่เลยครับนี่ ต้นเทียนจำลองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ บรรยากาศกำลังปรับปรุงครับท่านผู้ชม ต้นใหญ่ครับต้นเทียนจำลอง กำลังบรรยากาศกำลังปรับปรุงใหม่ครับ บรรยากาศรอบๆต้นเทียน ครับพี่น้องชมบรรยากาศไปเลยนะครับเด้อ ให้บรรยากาศสดๆครับเห็นประมาณตอนนี้ประมาณ 4:30ครับบรรยากาศตรงเมืองอุบลราชธานีครับ บรรยากาศต้นเทียนจำลอง ต้นเทียนใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ตรงที่เมือง อุบลครับพี่น้อง ครับ เห็นข้างหน้าครับศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีครับทางนี้นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น พระปทุมวราชสุริยวงศ์นะครับเด้อ นะครับที่ท่านเห็นนี่ พระปทุมวราชสุริยวงศ์พี่น้องกราบไหว้ครับอยู่ตรงที่เมืองครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับเด้อ ตรงที่เมืองสมัยเป็นเด็กน้อยลุงคบกับมา หาลอดแท้นะครับมาโรงเรียนมาลอดเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ เป็นแรงๆ คนออกกำลังกายครับ นี่ครับบรรยากาศกินนกกินลาบมาเลยครับเนี่ย กินลาบหลาย ทางออก อันนั้นทางเข้าแล้วก็ทางออก นกพิราบครับหลายนกพิราบ นกพิราบมากินอาหารกินเหยื่อเนาะ หลายครับ บรรยากาศทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี ครับพี่น้องครับ ขณะนี้หลังจากออก จากทุ่งศรีเมืองนะครับ <laughs> ไปดูต้นเทียนจำลองแล้วก็สิว่า พี่น้องข้ามประพานเสรีประชาธิปไตยครับ ไปฟังวารินเนาะครับเนาะ <laughs> ไปฟังวาริน นี่ครับกำลังขับนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ นะครับบรรยากาศทั้งปีก็มีน้ำมูลนะครับเนาะ มีน้ำมูล ครับทั้งนี้ก็เป็น ทั้งหนาครับนี่ทั้งสะพานนี่ครับ สร้างปีไหนนี่ผมดู สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีจังหวัดอุบลราชธานี สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีอุบลราชธานี200 ปีนะครับเนาะ สร้างมา200 ปีครับนี่ สิเขาวารินนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เขาวารินก็สิโง่ขึ้นมาอีก เพราะว่าสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลอยู่ในตัวเมืองนี่ของตัวเมืองไปวารินมีสองสะพานครับ เดี๋ยวสิโง่ขึ้นมาอีกสะพานหนึ่งครับ สิโง่ขึ้นมาอีกสะพานหนึ่งนะครับ ขึ้นมาฟังเมืองนะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชม ฟังเมืองแล้วก็ฟังวารินนะครับสิโง่ขึ้นเมื่อ นะครับเพราะว่าบ้านลูกคมอยู่ฝั่งเมืองนะครับเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากข้ามฟังทั้งพุ่นนะครับผมจะโง่ขึ้นเมื่อฟังเมืองนะครับบัดนี้ นะครับสะพานอันที่สองนะครับสะพานที่สอง นี่ครับตลาดผลไม้อยู่สายเมืองนะครับเด้อ ตลาดผลไม้ข้ามสะพานมูลไปอีกครับนี่ โง่ขึ้นเมื่อฟังเมืองอีกสะพานหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ ครับเดี๋ยวเราจะหน่อยนะครับเนาะเอาเป็นสายจะหน่อยรถไต่ด่างมานะครับทางซ้ายก็เป็นสันติอโศกนะครับเด้อไปสันติอโศก ของอะไรนะของ
ไฮโซ
สันติอโศก ของมัน นี่ข้ามสะพานแล้วครับนี่ ข้ามสะพานแล้วครับนี่ ที่ว่าสันติอโศกบางทีของไม้ล่มเนาะ ไม้ล่มไม้ล่มของไม้ล่ม นี่ครับข้ามสะพานครับไปหาดปะไต่เด้อครับเด้อ นี่หาดปะไต่ครับพี่น้องครับนี่หาดปะไต่เด้อ
ทางไป ฝั่งสะพาน
คุณสะพานทั้งสู้ผุดสีสะพานมาเมื่อกี้นี่ อันนี้หาดปะไต่นะครับที่ข้ามไปเมืองบนนี่ครับนี่ขึ้นเมื่อแล้วครับนี่ นี่ครับขึ้นเมืองบาดขึ้นเมืองเมืองเขาแล้วครับนี่ กลับไปฟังผลว่าบ้านน้องคบจะฟังทั้งผลเนาะ แต่ภาพเบิงภาพพี่น้องว่าบรรยากาศนะครับ เด้อ ฟัง วาลินแล้วก็กลับมาอีกสะพานหนึ่ง ครับเห็นหาดวัดไต้นะครับนี่ครับเมื่อฟังเมืองนะครับพี่น้องครับ เอาครับเดี๋ยวเราจะหน่อยพอรถได้ดักมาแล้วได้คนมา ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับเด้อ บ้าน ชนประทานห้วยวังนองเนาะ ชนประทานห้วยวังนองนะครับบ้านลุงคมก็อยู่พุ่นละครับ หลังเรียนประถมพิษพุ่นละครับ โรงเรียนมัธยมลุงคมที่เขานะครับ ทั้งมันดงเจริญไปแล้วครับบ้านลุงคมก็ได้ ออกจากตัวเมืองประมาณ3 กิโลครับบ้านลุงคมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โรงเรียนที่ลุงคมเรียนตั้งแต่อยู่ชั้นป .3 นะครับเด้อป .3 ถึงป .7 เด้อครับป .3 ถึงป .7 แต่ก่อนเนี่ยมันมีป .3 มีป .3 กับป .7 เด้อครับเด้อแต่ก่อน นี่ครับพี่น้องครับนี่ ครับพี่น้องครับ โรงเรียนปากห้วยมังนอง พี่น้องครับวันนี้มาฮอด โรงเรียนมัธยมนะครับเด้อ ปทุมพิทยาคมที่ลุงคมก็ได้เรียนครับได้เรียนมา เคยเรียนมาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวที่เห็นบรรยากาศนะครับเด้อพี่น้อง โรงเรียนปทุมพิทยาคม นี่ครับบรรยากาศโรงเรียน มัธยมของลุงคมนะครับเด้อ ปทุมพิทยาคม ครับนี่นะครับเส้นทางใต้โรงเรียนปทุมพิษเด้อครับเด้อ ก็สิเป็นบ้านของลุงคมครับแต่ว่าบ่ค่อยได้มาหรอกครับ มาเบียบ้านก็ตอนนี้มีน้องทรายอยู่แล้วครับมาเบียบ้านหาน้องทรายแล้วก็ เมื่อหน้าครับพ่อแม่เพิ่นเมื่ออยู่หน้าอยู่พิบูลนะครับบ้านเกิดเมืองนอนพิบูล นะครับแต่ว่าบ้านมาปลูกอยู่พวกเมืองนะครับเนาะ เวียเบิ่งหนังเบิ่งนองเบิ่งนงก็สิเมื่อหา พ่อหาแม่อยู่หน้าพุ่นนะครับ พิบูลนะครับอยู่พุ่นละ อำเภอเดียวกับจอนนี่มือปราบพุ่นนะครับ <laughs> น้องทรายเป็นผู้ใหญ่บ้านครับน้องทรายเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อ ผู้ใหญ่บ้านน้องทรายเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับมาเบียบ้านวันทักทายน้องนุ่งว่าจะสิไป หาพ่อใหญ่หาพ่อหาแม่อยู่หน้านะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ ลุงคมคนอุบลกลับมาจาก อุบลครับพี่บูลนะครับมาซื้อของซื้อหยังไปฝากพ่อเป็นคำเนี่ยครับพี่น้อง คำแต่ว่า ผ่านบ้านน้องโพนะครับเป็นน้องบ้านเกิดเมืองนอนครับบ้านน้องโพนี่ บ้านน้องโพพี่บูลครับบ้านน้องโพ อำเภอพิบูลมังสาหารนี่มาฮอดป้ายโรงเรียนครับโรงเรียนเนี่ยเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.2 เลยครับ โรงเรียนบ้านหนองโพก่อนสิไปเรียนอยู่ปากห้วยบางน้องครับก็เรียนอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ขอฝากเลยครับเด้อ นะครับบรรยากาศจากการเดินทางจาก ทั้งผลทั้งอุดรบึงกาฬนะครับมาอุบลนะครับขอฝาก พี่น้องไว้นะครับเด้อ ยอดอดีตนะครับของลุงคมนะครับ ขอฝาก ติดตามนะครับฝากกดกระดิ่ง นะครับแสดงความคิดเห็นในเด้อครับเด้อครับเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ